สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ลาดกระบังนะใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ลาดกระบังคลองมอนครับ
คลองมอนครับ
เรียบคลองมอน
ดู เทนเดอร์นะครับพี่ตุ๊ก ใช้ไปหนึ่งลัง พื้นที่กี่ไร่ครับพี่ตุ๊ก
25 ไร่ครับ
ปัญหาหนักหนักหัวเลยหนักใจเลย
ครับผม <laughs> ข้าวดีดเยอะ
เขาดี นะครับ เดี๋ยววัน พี่ตุ๊กจะหว่านข้าววันนี้แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสลับหน้ากล้องให้ดูนี่ครับพี่น้องครับนี่พี่ตุ๊กถ้าปกติเนี่ย ถ้ามันไม่อยู่เนี่ย คือมันจะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เม็ดมันเป็นน้ำนมไหมพี่
ไม่มีเลยครับไม่ไส้ไอ้นั่นหมดเลยน้ำนมแตก
ลองดูเม็ดเหลืองๆที่พี่นะเม็ดเหลืองๆเนี่ย
เนี่ยครับ
ลองบีบดู
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีน้ำนมเลย
มันย่อยหมดเลยนะ
ครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้คือมันย่อย
ย่อยแล้ว
อ๋อ
ย่อยแล้วเนี่ยไม่มีเลย
อ๋ออันนี้นี่เม็ดนี้มันอันนี้หางอยู่เลยนะตุ๊กดูดิสองเม็ดนี้ อ๋อเป็นน้ำนมเน่าเลย
เนี่ย ครับ
จากประสบการณ์ที่ทำอยู่ไหมนะตุ๊กแบบเนี้ย เขาดีนะ
ครับ
อย่างนี้อยู่ไหมพี่
อยู่
อย่างนี้อยู่นะ
ครับผม
โอ้แจ๋วเลย นะครับ แล้ว นะตุ๊กบอกดินมันเดินง่ายใช่ไหมนะตุ๊ก
ครับเดินง่าย
แล้วฟางเป็นไงบ้างพี่ละเอียดไหม
ฟังตายดีไอ้นั่นดีครับย่อยสลายดี
โอ้
ครับเห็นดินเห็นไอ้นั่นเลยแหละ อาทิตย์เดียวเห็นผล
รู้เรื่องเลยนะโอ้
รู้เรื่องเลย
อันนี้ชาวนานะครับชาวนานะครับไม่ใช่ว่าไปเอาใครมาไม่รู้นะให้พ่อแม่พี่น้องเราดู อันนี้พื้นนาของนาตุ๊กนะครับ อยู่ที่คลองมอน25 ไร่จะหว่านข้าววันนี้แล้ว โอ้แต่ดินมันดำเปอะเลยนะ
ครับดินดำเลยครับปกติดินไม่ดำขนาดนี้
ที่เนี้ยนะแปลงเนี้ยนะ
ครับ
แล้วไอ้ปัญหาตอนนั้นที่ว่าผมมาทีแรกไอ้ที่เป็นคราบน้ำมันเป็นสนิมแดงๆมันหายไปไหมพี่
หายครับ
เอาหายไปเลย
หายไปเลย
ป้าโธ่
<laughs>
อ๋อยืนยันเลยนะดีจริง
ครับหายดีจริง
โอ้นี่นะครับนี่เสียงจากชาวนาอันนี้นาตุ๊กหว่านข้าวพันธุ์อะไรครับวันนี้
5451ครับ
แม่แปลงเดียวก็ติดมอเตอร์เวย์เลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับแปลงนู้นก็ปกติมันจะเหลืองนะตุ๊กนะ
ครับผม ครับมันจะเมาซัง
แต่ตอนนี้มันไม่เมาแล้ว
ไม่เมาซัง
ตอนนี้เขียว
ครับเขียวอยู่
เดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้น
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ใต้ลิงก์นะครับส่งใส่เบอร์ใต้ลิงก์พี่น้องท่านใดนะครับ ติดต่อสอบถามนาตุ๊กได้เลยว่านาตุ๊ก หมักแบบไหนทำยังไงย่ำยังไงใช้เวลากี่วันนะครับ พี่น้องครับโอ้โหดูอันนี้มันเละเลยนะ
เละเลยครับเป็นโจ๊กเลย <laughs> เป็นโจ๊กเลย
ดินเป็นโจ๊กเลยอะ โอ้อย่างนี้ยืนยันว่าเทนเดอร์ดีจริง
ครับ
โอ้โห
ตังเซิงย่อยสลายเป็นดินหมด
โอ้มันไม่เห็นเลยใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ครับ
แล้วปกติเราเดินมันจะติดล้อใช่ไหม
ครับปกติมันจะซังจะม้วนติดล้อขึ้นมา
อ่ะรอบนี้
รอบนี้ไม่มีซังเลย
<laughs>
<laughs> เน่าหมด
โอ้งามตัวอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอ้ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหลังจากหว่านข้าวไปครับ เห็นนะตุ๊กบอกว่าจะเล่นเลสลาวาเลยตันหนึ่ง
ครับ
ข่าวดีนะตุ๊ก เลสมาลงแล้ววันที่ 30โอเคครับพี่น้องครับ
ครับ